โอเคนะคะเรามา ทบทวนก่อน ทบทวนตรงนี้นักเรียนไม่ต้องจดก็ได้นะคะลองดูอย่างเดียวดูลักษณะแรกนะคะสมมุติว่าครูมีโจทย์ว่า 2a ลบ8เท่ากับ10แบบนี้ นะคะ หลักการย้ายข้างของนักเรียนเนี่ยก็คือเป็นการ ย้ายลบ8ก่อนถูกไหมคะเวลาเจอคูณกับลบเนี่ยให้ย้ายลบก่อน นะคะเราจะย้ายลบก่อนก็หมายความว่าครูก็จะย้ายลบ8ไปอยู่กับ10โดยไปบวกต่อ10นะคะก็จะได้เป็น 2a เท่ากับ10บวก8แบบนี้นะคะ10บวก8ก็จะได้18นะคะด้านซ้ายยังคงเป็น 2a ขั้นต่อไปนะคะก็คือเราจะย้าย2นะคะเพื่อให้เหลือ a ตัวเดียว ย้าย2 2มันเขียนติดอยู่กับ a เพราะนั้น2เนี่ยมันก็คือต้องย้ายไปหาร นะคะ เขียนติดกันมันคือการคูณถูกไหมคะนั้นเวลานักเรียนย้ายข้างก็คือย้ายไปหารใช้แม่2ตัด2 1 2 2 9 18นะคะนักเรียนได้คำตอบมาก็คือ a เท่ากับ9a เท่ากับ9นะคะเขียนให้ชัดๆนิดนึงนะคะเดี๋ยวมองเป็น a เหมือนกัน a เท่ากับ9วิธีการตรวจสอบคำตอบก็คือเอาค่า a เนี่ยไปแทนลงในโจทย์ใช่ไหมคะตรวจสอบ เราตรวจสอบก็คือแทนค่า a ลงไปก็คือ2คูณ9ลบ8เท่ากับ10นะคะ2 9 18 18ลบ8ก็เหลือ10เพราะนั้นเราถือว่าอันนี้เป็นจริงนะคะคำตอบที่เราได้มาตามนี้ก็คือถูกต้องนะคะอันเดี๋ยวข้อต่อไปเนี่ยครูจะไม่เน้นการตรวจสอบแล้วนักเรียน ถ้านักเรียนอยากรู้นักเรียนทำผิดทำถูกเนี่ยนักเรียนลองตรวจสอบเองก็ได้แต่คราวนี้ครูจะไม่บังคับให้นักเรียนทำในแบบฝึกหัดแล้ว นะคะ อ่ะทีนี้ เราก็มาเริ่มเรียนเลยนะคะอันนี้ครูจะเริ่มเก็บเป็นงานใหม่เลยครูจะไม่นับครั้งตามเดิมแล้วนะคะให้นักเรียนเขียนเป็น online ครั้งที่1นะคะ นับใหม่เลยนะคะศักราชใหม่ปีใหม่นะคะ เป็นออนไลน์ครั้งที่1นะคะไอ้งานเดิมๆนั้นเดี๋ยวครูไปเก็บตกเอาทีหลังนะคะทีนี้เวลาในระยะเวลา1เดือนเนี่ยนักเรียนก็ต้องเรียนตรงนี้ให้ครบเลยอ่ะเราก็จะมาดูตัวอย่างของรูปแบบที่2นะคะถ้าโจทย์เป็นแบบนี้ โจทย์คือ x ส่วน2บวก3เท่ากับ1นะคะ x ส่วน2บวก3เท่ากับ1ประเด็นมันอยู่ตรงนี้นักเรียน อยู่ตรงนี้ นะคะไอ้ตัวเนี้ย x ส่วน2ส่วนตัวที่เป็นเลข2เนี่ยมันส่วนแค่ x อย่างเดียวนะคะมันไม่ได้ส่วนถึง3งั้นเวลานักเรียนจะดูว่าตัวไหนมันย้ายข้างก่อนเนี่ยนักเรียนจะเห็นว่า2เนี่ยมันหารอยู่ ถูกไหมคะ2มันหารอยู่แล้วก็3มันบวกอยู่ เหมือนเดิมนักเรียน เวลาเราย้ายข้าง นะคะนักเรียนก็ต้องย้ายบวกก่อนแล้วค่อยย้ายหารทีหลังนะคะถ้าเราจะเทียบกับวิธีการทำนะคะมันจะแบ่งได้ออกเป็น2วิธีทำนะคะก็คือวิธีดั้งเดิม วิธีดั้งเดิมก็คือนักเรียนเติมเข้าไปทั้งสองข้าง เรามาดูวิธีแรกก่อนนะคะเป็นวิธีทำที่1นะคะ solution 1 วิธีทำที่1ครูตั้งหมายเป็น x ส่วน2บวก3เท่ากับ1ครูอยากให้เลขมันหายไปตัวแรกก่อนครูดูแล้วเมื่อกี้ครูบอกแล้วว่าบวกนี่มันต้องหายไปก่อนใช่ไหมคะครูจะแก้ปัญหาโดยการเติมลบ3ลงไปทั้งสองข้างอันนี้คือวิธีดั้งเดิมที่เราเคยทำ นะคะเติมลบ3ลงไปทั้งสองข้าง มันก็กลายเป็นว่าเอาบวก3ลบ3เนี่ยกลายเป็น0ด้านซ้ายของนักเรียนก็จะเหลือแค่ x ส่วน2เหลือแค่ x ส่วน2แล้วก็เขียนไว้ด้านซ้าย นะคะ ส่วนด้านขวานักเรียนเอา1ลบ3เครื่องหมายต่างกันตัวเลขจะต้องมาลบกันวันนักเรียนเอา3ลบ1แล้วติดลบ3ลบ1นะคะก็จะได้ติดลบ2นักเรียนก็สังเกตแบบนี้เห็นไหมคะบรรทัดต่อไปเนี่ยมันเป็น x ส่วน2เท่ากับลบ2ตัวที่เราต้องทำให้หายไปต่อก็คือตัวนี้เพราะว่าเป้าหมายการแก้สมการของนักเรียนเนี่ยมันคือทำให้เหลือตัวแปรแค่ตัวเดียวนะคะทำให้เหลือตัวแปรตัวเดียวก็คือห้ามมีเลขอะไรมาผสมอยู่ข้างเดียวกันกับมัน งั้นเราต้องทำให้2ตัวนี้หายไปโดย2มันอยู่ข้างล่าง พอ2อยู่ข้างล่างมันคือการหารหารก็ต้องแก้ปัญหาโดยการคูณนะคะงั้นคราวนี้เราก็ต้องเอาไอ้เลข2ที่เราอยากให้หายไปเนี่ยมาคูณเข้าทั้งสองข้างขอเปลี่ยนสีนิดนึงนะคะ จะได้ชัดเจน แล้วก็คูณ2ทั้งสองข้างจะคูณหน้าคูณหลังเหมือนกันหมดเพราะว่าการคูณมันมีสมบัติการสลับที่นะนักเรียน ทีนี้ ก็กลายเป็นว่า2กับ2เนี่ยมันก็ตัดกันเห็นไหมคะตัดกันตรงนี้ก็จะกลายเป็น1ส่วน2อีกข้างหนึ่งมันเข้ามาคูณนักเรียนก็คูณปกติเลยนะคะเอาลบ2คูณ2ลบ2คูณ2ก็2คูณ2เป็น4นะคะ2คูณ2เป็น4ติดลบ เพราะว่าเป็นลบคูณบวก คำตอบได้ออกมาคือลบ4นะคะก็ให้นักเรียนจบได้เลยนะคะเราจะไม่เน้นการตรวจสอบแล้วแต่ถ้าเกิดใครไม่มั่นใจอยากลองเอาลบ4ไปลองแทนค่า x ดูก็ได้นะคะว่าได้คำตอบมันเป็น1จริงไหม นะคะถ้าได้จริงเนี่ยก็แสดงว่าคำตอบนักเรียนถูกต้อง มาดูวิธีที่2นักเรียน วิธีแรกเนี่ยมันเป็นวิธีดั้งเดิมตามทฤษฎีนะคะ วิธีที่2ที่ครูจะสอนก็คือเป็นการย้ายข้าง ซึ่งพอไอ้วิธีดั้งเดิมเนี่ยมันทำให้นักเรียนเข้าใจอยู่แล้วแหละว่าเราแก้ปัญหาตรงไหนก่อน พอเราเข้าใจตรงนี้ปุ๊บนักเรียนไปใช้การย้ายข้างมันจะสะดวกกว่า ในอนาคตเวลานักเรียนเรียนต่อไปเนี่ยการย้ายข้างอ่ะมันจะนิยมใช้มากกว่าแล้วมันก็จะง่ายกว่าด้วยนะคะนักเรียนต้องเข้าใจหลักการของมันละกัน มาดูวิธีที่2นะคะ วิธีที่2ก็คือโจทย์เดิมนะคะเป็น x ส่วน2บวก3เท่ากับ1โจทย์เดิมแบบนี้นะคะแต่ครูไม่ใช้วิธีการเติมทั้งสองข้างครูจะใช้วิธีการย้าย ใช้การย้ายลำดับเนี่ยนักเรียนก็ให้นึกถึงตอนขั้นตอนวิธีที่1นักเรียนแก้ปัญหาเลข3ก่อนงั้นคราวนี้วิธีที่2นักเรียนก็ย้ายเลข3ก่อนเหมือนเดิมนะคะงั้นบวก3ย้ายข้างไปมันก็จะกลายเป็นลบ3ครูก็เลยเขียนใหม่ว่าด้านซ้ายของครูนะคะเป็น x ส่วน2เท่ากับ1ลบ3หน้าตามันก็จะคล้ายกับบรรทัดบนเลยเห็นไหมคะตัวที่เราย้ายมาก็คือตัวนี้ลบ3ครูเขียนสีแดงให้ชัดเจนนะคะตัวที่เราเพิ่งย้ายมาตัวแรกนี่ เป็น1ลบ3เห็นไหมคะพอ1ลบ3ปุ๊บ ก็คิดเหมือนเดิมค่ะ เครื่องหมายต่างกันเลขต้องลบกันแล้วดูค่าสัมบูรณ์มากใช่ไหมคะติดลบเยอะหรือบวกเยอะกว่าอันนี้ลบเยอะกว่าก็เลยติดลบ ก็เอา3ลบ1ได้ออกมาเป็น2แล้วก็ติดลบถูกไหมคะเพราะว่าลบเยอะกว่า ครูก็เขียนคำตอบลงไป ฝั่งนี้เป็นลบ2นะคะด้านนี้อาจจะยังไม่มองการย้ายข้างนะคะลอกลงมาก่อนเป็น x ส่วน2เท่ากับลบ2หลักการต่อไปนะคะถ้านักเรียนเทียบกับวิธีการทำข้างที่1นะคะนักเรียนจะแก้ปัญหาเลข2ต่อถูกไหมคะ2เป็นตัวหารหารก็คือคูณทั้งสองข้างอันนี้เหมือนกันนักเรียนเราจะแก้ปัญหาให้2หายไปก็คือย้ายข้าง2ย้ายข้าง2ที่เป็นตัวส่วนนี้นะคะไปคูณกับเลขลบ2ที่อยู่ฝั่งนี้นะคะงั้นครูขอคูณด้วยสีแดงจะได้ชัดเจน แล้วก็จะคูณด้วย2แบบนี้นะคะเอาลบ2คูณ2 2คูณ2ก็4แล้วก็ติดลบนักเรียนจะสังเกตเห็นไหมคะมันจะเท่ากับ ข้อแรกเลยนะคะวิธีทำแรก ขออนุญาตเขียนตรงนี้นะคะเพราะว่าที่หมดแล้ว ก็จะจบ นะคะเป็นโจทย์เดียวกันทำ2วิธีนักเรียนสามารถเลือกทำวิธีไหนก็ได้ตามที่นักเรียนถนัด นะคะงั้นโจทย์ข้อนี้นะคะก็จะ จบที่ตรงนี้ ในลักษณะเดียวกันนะคะถ้า มันมีการ ลบกับการหารนักเรียนก็ย้ายลบก่อนนะคะมาดูตัวอย่างที่2วันนี้ครูบอกว่าเดี๋ยวสอน2ข้อแล้วพอแล้วนะคะ ก็มาดูตัวอย่างที่2นะคะ ตัวอย่างที่2เอาเป็นการลบบ้าง ขอดูโจทย์ลบแป๊บนึง มาแล้วนะคะสมมติว่าเรามีโจทย์คือ m ส่วน3ลบ3เท่ากับ0สมการของนักเรียนมันจะกำหนดอะไรเป็น0นักเรียนก็ไม่ต้องตกใจนะคะก็ให้ยึดหลักตามนั้นไว้ ครูจะขอใช้วิธีการย้ายข้างอย่างเดียวนะคะใครชอบวิธีที่1นักเรียนก็ไปลองคิดดูได้นะคะว่ามันทำยังไง เรามี3อยู่2ตัว3ที่เป็นตัวลบตัวแรกตัวนี้ลบ นะคะกับ3ที่เป็นตัวหารตัวนี้หาร ตัวนี้หารนะคะนั้นตัวที่เราจะย้ายก่อนอันดับแรกเนี่ยก็คือตัวลบ เหมือนตอนที่นักเรียนแก้ปัญหานักเรียนต้องเติมบวกทั้งสองข้างใช่ไหมคะคราวนี้เราก็ใช้วิธีการย้ายข้างก็คือย้ายลบ3ก่อน ถ้านักเรียนย้ายลบ3ปุ๊บลองปิดลบ3ดูนะปิดที่หน้าจอดูก็ได้ปิดลบ3ดูนักเรียนจะเห็นว่ามันเหลือ m ส่วน3ซึ่งมันก็จะเอาไปเขียนในด้านซ้ายใช่ไหมคะถ้าครูจะเขียนล็อกโจทย์มาก่อนนะคะให้ชัดเจน แบบนี้นะคะครูจะย้ายลบ3ไปก็จะเหลือเป็น m ส่วน3ส่วนย้ายไปเขียนยังไงต่อล่ะนักเรียนมีเลขอะไรอยู่ด้านขวานักเรียนก็เขียนไว้อันดับแรกเหมือนเดิมซึ่งเรามีเลข0ถูกไหมคะนักเรียนไม่ต้องตกใจเขียน0ไว้อันดับแรก แล้วเอา3ไปบวกต่อ ซึ่งนักเรียนคิดได้อยู่แล้วสบาย0บวก3เป็นเท่าไหร่ใช่ไหมคะ0บวก3มันก็ได้3ถูกไหมคะ m ส่วน3ถ้านักเรียนยังไม่ได้ย้ายข้างก็ลอกลงมานะคะแต่บางคนมีความคิดไวว่าส่วน3เนี่ยนักเรียนสามารถย้ายข้างได้แล้วก็ให้ย้ายเลย นะคะ ต่อไปค่ะ
ครูคะแล้วครูคะแล้วมันต้องบวกสามสองข้างไหมคะ
3 ถ้านักเรียนเลือกวิธีที่1ก็คือบวก3ทั้งสองข้าง นะคะพอบวก3ทั้งสองข้างลบ3บวก3มันก็กลายเป็น0ด้านซ้ายก็จะเหลือ m ส่วน3เหมือนกันส่วนด้านขวาเอา0บวก3มันก็จะเป็น3เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวถ้ายังไงนะคะเดี๋ยวจะ ทำให้ดูอีกก็ได้ถ้านักเรียนสงสัยนะคะเพราะฉะนั้นส่วน3หารก็จะย้ายไปคูณนะคะครูก็ย้ายมาคูณทางนี้ เอา3คูณ3นะคะย้ายข้างโดยการเอามาคูณ3คูณ3ก็เป็น9นะคะได้คำตอบแล้วก็คือ m เท่ากับ9 ns ได้เลยนะคะ ก็จบนะคะลองเอา9ไปแทนดูก็น่าจะได้คำตอบเป็น0นะน่าจะถูกแล้วล่ะ ก็จบ วิธีทำ นะคะงั้นเดี๋ยวแบบฝึกหัดของนักเรียนนะคะ ลักษณะตัวอย่างจะอยู่ในหน้า 42 หน้า 42 เป็นข้อที่ 7 กับข้อที่ 10 ที่จะให้ทำวันนี้ 2 ข้อ นะคะ หน้า 42 นะคะ เป็นข้อ 7 นะคะ ข้อ 7 แล้วก็ข้อ 10 สองข้อนะคะการพลาดนะคะ ข้อ 7 ก็คือโจทย์ a ส่วน 3 บวก c เท่ากับลบ10นะคะ โจทย์ข้อ 10 ก็คือ x ส่วน 6 ลบ 1 เท่ากับ 13เป็นตามนี้นะคะ ก็เดี๋ยวครูก็จะหยุดการอัดวิดีโอแป๊บหนึ่งนะคะ